สวัสดีค่ะ มาค่ะตำหลวงพระบางแก้มหมูยอสอขอนแก่นค่ะมื้อนี้ได้เป็นหมูยอของสอขอนแก่นมา ตัวนี้รสชาติแบบดั้งเดิมค่ะ อือหือ อืม ดู เนื้อเด้งมาก เนื้อสัมผัสแบบเนื้อเนียนเนื้อเด้ง หมูล้วนไม่ผสมแป้งนะคะ อืม หอมมาก ว่าแต่กินได้ก็กินโลดได้ตำหัว อือหือ ว่าแต่กินได้ก็กินโลดเด้ ตำหัว นี่ค่ะพี่น้อง หมูยอสอขอนแก่น สูตรโบราณ แท่งเท่านี้เลย กินบอกพริกไทยอ่ะตีดังตึงๆเลย ดูเนื้อสัมผัสข้างในค่ะ เนื้อเด้งๆแบบนี้เลย หมูล้วนนะคะ ไม่ผสมแป้ง อืม หอมพริกไทยแห้ง อุ๊ย เนื้อเด้งเนื้อแบบเนื้อแน่นมาก แซ่บ อือหือ แท่งพอดีน้ำค่ะ แท่ง โบใหญ่แห้งโบหน่อยแห้งพอดี หาซื้อได้ง่ายด้วยนะ ตามห้างทั่วไป กินแต่เพื่อนเปล่าๆ อืม ว่าแบบนั้น หอมพริกไทยพร้อม อืม มาครับ มีติดบ้านไว้เลย เอามากินกับข้าวหรือว่ากินกับเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ อากาศร้อนๆฝนก็สิตก เอาคัก ฝนสิตกได้แบบเนี้ย เอาแนวเนี่ย อืม ตำเอามากินมื้อนี้เป็นหมูยอสอขอนแก่น รสชาติดั้งเดิม ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบ เนื้อเนียนๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ หมูผสมไก่นะ ตัวนี้จะเป็นหมูผสมไก่ เนื้อเนียนมาก เนื้อเนียนเด้ง อืม ส่วนหมูยอโบราณ จะเป็นหมูยอหมูล้วนนะคะ ผสมพริกไทยด้วย หอม คือจังกินอันหมูยอที่มันห่อใบตองทั่วไปเลย อืม อืม เอาไปกินขอหลอกแกแล้วจังซั่นไหม กัดบ่ซุแนว โดยส่วนตัวตำนะ ถ้าระหว่างโตสูตรดั้งเดิมกับโบราณตำมักแบบโบราณ เพราะว่าตำมักแบบไม่กินพริกไทยแหน่จักหน่อย กินพริกไทยแบบชัดเจนแล้วก็หมูล้วนด้วย สำหรับใครที่อยากจะกินนะคะ สั่งซื้อได้ตามห้างทั่วไปได้เลย ตามไปไหนมาแต่โลตัสเหมามาเบิดเลยหาอัน อืม ของสอขอนแก่นน่ะ เขาบอกมีแต่หมูยอเด้อ ของของสอขอนแก่นอร่อยทุกอย่างเลย พวกแหนมตุ้มพวกอะไรเงี้ย ตำกระไดมาดู อืม ขึ้นชื่อได้ เนื้อเนียน เนื้อเด้ง หอมพริกไทย กินพริกไทยแบบชัดมากค่ะ อืม อืม เผ็ด กินเผ็ดครั้งแรก ตั้งแต่ไม่ได้กินนาน นำตำหงเลย อืม เผ็ดครับ เอา ถ้า ถ้าบนหนึ่งมันก็จะเป็นแบบหนึ่งเด้แต่ว่าตั้มอ่ะหนึ่งกิน รอบก่อนนะตั้มกินแบบบนหนึ่งไหม แต่พอนึ่งแล้วมันรู้สึกแบบมันอร่อยมันเนื้อมันแน่น หอม อืมพริกไทยข้างใน ฉีกมาแบบพริกไทยฉ่ำๆเลยค่ะ ปานว่ากินอันหมูยอห่อใบตองเลย แซ่บครับ มักบักคักเด้อนี่กินแกมกับตำฮวงอ่ะเข้ากันค่ะ อ่ะ
ว่าเสียงใคร
หมูยอโบราณ
จากไลน์ก่อน
อืม
สายตาทุกคู่
เผ็ด ป๊าบมึงนะ เมื่อกี้มันยังมืดอยู่เลย พอแบบ แดดออกเสีย มันละแบบว่าเห็นห้าแบบ แสงเปล่าแบบบ่ท่านน่ะนะคะเอ้า พี่น้องคะ ถ้าผู้ใดอยากกินหมูยอซอขอนแก่นนะคะ มีหลายรสเลยแต่ว่าต่ำหาซื้อได้มี รสดั้งเดิมหมูผสมไก่แล้วก็เป็นรสโบราณหมูล้วนนะคะ หมู หมูหมูล้วนนี่หมูยอโบราณเนี่ยกลิ่นพริกไทยชัดเจนมากคือจังกินหมูยอห่อใบตองทั่วไปนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านเฮาไปหาซื้อได้เลยค่ะไปลาพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีจ้า